วันนี้เราก็ มาถึง บ้านไร่อิงตะวันนะครับ ของพี่วัด ที่บ้าน แม่เย็นใต้นะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยมากนะครับ วันนี้เจ็ดองศานะครับผม นี่ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ จักรยานจอดไว้ตรงนี้กัน โอ้โหดูบรรยากาศครับ เจ้าของสถานที่ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่ครับบรรยากาศเช้าๆชิวๆมีเพลงฟังนะครับ นี
มันผอมจริงเว้ยเฮ้ย่ ผอมแต่ไม่ติดโรคนะเว้ย
โอ้น้ำชา สุดยอด สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีคร
โอ้วันันี้เราอยู่กับพี่วัดนะครับ
บ
เป็นเจ้าของสถานที่ที่นี่นะครับ
ครับ
ชื่อว่า
บ้านไร่อิงตะวัน
ครับผมที่นี่บ้านไร่อิงตะวันนะครับตั้งอยู่ที่
ตำบลป่าแฝก บ้านแม่เย็นใต้ อำเภอแม่ใจนะครับ
จากอำเภอพานมาตรงนี้น่าจะประมาณกี่โลพี่สิบสิบห้านะ ผมลองปั่นจักรยานมาสิบห้ากิโลนะ
อืม อ่าใช่ประมาณสิบห้ากิโลครับมาง่าย
สบายสบายวันนี้ เราอยู่กันที่นี่นะครับผมบ้านไร่อิงตะวันก็คือที่นี่นะครับเป็นเกษตรเชิงผสมใช่ไหมพี่แนวทางของที่นี่เป็นยังไงครับ
ๆอ่าใช่คือตอนนี้ก็คือทางเราเนี่ยทางบ้านไร่อิงตะวันเนี่ยน้อมนำของศาสตราชาเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ มาใช้ โดยใช้นำอ่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อดำเนินชีวิตนะครับ อ่าในในฟาร์มของเรา ครับผม
ตอน ตอนที่มาเริ่มที่นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่ปีแล้วครับจนถึงวันนี้
อ๋อตอนที่เริ่มจนถึงณวันที่เราคุยกันเนาะประมาณสองปีเก้าเดือนครับ
ครับ โอ้โหเปลี่ยนไปมากนะครับ
ใช่
ผมเห็นรูปที่พี่เอาลง เฟซบุ๊ก นะเอ่อโอ้โหถนนตรงนี้ยังแฉะอยู่เลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ตุมาถอนทำพิธีถอนยังเดินลุยขี้เลนอยู่เลยฝนก็ตก
สุดยอดพื้นที่กี่ไร่ครับพี่ตรงนี้
<laughs> พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราทำเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยสิบสี่ไร่สามงานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกินจากนี้ไปเราเรามานั่งคำนวณไม่ไหวสามสิบสามสิบสามสิบแล้วสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ
อืม
อ่า
อืม
เราก็เลยมีพื้นที่แค่ตรงเนี้ยอ่ามีพื้นที่สิบสี่ไร่สามงานมันสามารถที่จะคำนวณออกมาเป็นเป็นตรงนี้ได้ครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็นโคกหนองนาครับ
โอ้โหอันนี้ก็ทำส่วนตรงนู้นใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ตรงนู้นก็ทำเป็นอัมพวาสองก็คือ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมก็คือยกอัมพวามาไว้ที่ทางภาคเหนือเลยครับ
โอ้โห
มีเรือพ่นน้ำนะครับก็รอต้นมะพร้าวโตครับ
งั้นแสดงว่าอีกหน่อยนี่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลย
กึ่งครับเป็นกึ่งลักษณะเกษตรเชิงท่องเที่ยวเป็นฟาร์มสเตย์ครับ
ฟาร์มสเตย์
อ่า ฟาร์มสเตย์นะครับแต่ช่วงนี้ก็ก็เปิดรับนะแต่มันยังติดเรื่องของโควิดที่เราไม่สามารถเปิดได้เต็มตัวเราก็จะหาลูกค้า เอ่อใกล้เคียงในหมู่บ้านแล้วก็ในอำเภอใกล้เคียงกันนะครับมาอุดหนุนมาชิมบรรยากาศอะไรเงี้ยครับมาเสพบรรยากาศ
ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับด้านอาหารก็มีบริการใช่ไหมพี่
ใช่เรามีอาหารบริการมีเครื่องดื่มบริการเพราะว่าเรายังไม่มีรายได้อะไรมาเลยนอกจากเราเงินลงทุนลงไปเกือบสองปีกว่าๆเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ อ่าที่เราต้องใช้เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าคนงานค่าน้ำมันตัดหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับค่าอาหารสัตว์เลี้ยงเราก็จะต้องหา
อ๋อพูดถึงสัตว์เลี้ยงมี
แหล่งตรงนี้ สัตว์เลี้ยง
เมื่อกี้ผมเห็นไก่ใช่ไหม
ใช่มีไก่มีห่านใช่ไหม
มีห่านอ่าฮะ
อ๋อมีห่านแล้วก็มีปลา
อ๋อใช่ปลาปลาปลาหลังบ้าน
นะครับมีปลาหลัก
ปลานี่เป็นพวกอะไรครับปลาดุกปลา
ปลาอ่ามีปลาดุกมีปลานิลมีปลารวมอะครับเราอยากกินอะไรเราก็ปล่อยลงไปกินได้
กินได้ อ๋อนี่อยาก
แต่ตอนนี้ปลาดุกก็ตกขึ้นมากินได้แล้วครับมาย่างมาอะไรกินได้แล้ว
กินอะไรทำ อืมตอนนี้เนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มีเข้ามาเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนครับกลุ่มทำงานวัยรุ่น หรือ
อ๋อ
ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ย
ก็มีมีหลายกลุ่มครับก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับในหมู่บ้าน
ครับ
มีกลุ่มอ่าวัยทำงาน ในในพื้นที่ แล้วก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจากกรุงเทพจากจากอ่าสมุทรปราการจากชลบุรีจากระยองเข้ามานะครับ แล้วก็หลายๆที่ดูที่ติดตามผมมาใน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 เฟซในแฟนเพจนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจกันมากินข้าวมาดู ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยกับไอ้ที่ถ่ายรูปอะมันเป็นยังไงอยากมาสัมผัส อยากมาได้เรื่องของการวางแผนเรื่องจะต้องทำไงเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องด้านเกษตรเลยนะครับ ผมจบไฟฟ้า
โอ้โหนี่จบเหมือนกันผมก็จบไฟฟ้า
จบไฟฟ้า
ก็ถือว่า ค่อนข้างพลิกผันตัวเองเหมือนกันนะครับ
เปลี่ยนขั้วเลย
ที่มาที่มาทำแบบนี้แต่ก็จริงๆผมคิดว่าจุดจุดเนี้ยที่พี่อยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ ที่ทุกคนทุกคนนะครับอยากอยากจะมาถึงจุดนี้ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตาม
<laughs> ใช่ครับ
มันจะเป็นข้าราชการเป็นอาชีพอิสระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีบั้นปลายชีวิตแบบพี่
อืม
ก็ถือว่าพี่เนี่ย เกษียณเร็วนะ
เกษียณเร็ว
คือเป็น
early เร็วไปหน่อย
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอาชีพหนึ่งชีวิตที่ที่ ผู้คน ต้องอิจฉาในในสังคมสมัยนี้นะครับอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยงมี มีงานที่ตัวเองทำคือเป็นนายของตัวเองทำทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่กับธรรมชาติทุกคนอยากอยู่ผมเห็นข้าราชการเกษียณหลายๆคนเนี่ย
ใช่ครับ
มาทำแบบเนี้ยก็คือพยายามที่จะทำ แต่ว่าพอพอถึงอายุที่เกษียณเนี่ยมัน บางคนเขาก็สุขภาพยัง
อ่า
ไปไกลแล้วก็คือสุขภาพก็ไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
คืออย่างกับพี่วัดมาทำตอนนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเนี่ย
ก็มัน <laughs> ก็ยังต้องใช้พลังที่มีอยู่ <laughs> สานฝันให้มันได้
<laughs> ถือว่า ถือว่าทำ ช่วงที่เร็วมาก ครับผมสำหรับวันนี้เราก็ เอาแค่นี้กันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไข่ลวก
ใช่ใช่ อืมใช่ใช่
พี่วัดวันนี้ทำไข่ลวกนะครับต้อนรับ
อร่อย
ต้อนรับผมนะครับผม
แล้วก็มี
น้ำชา
อย่างดี
อ๋อน้ำชาอย่างดี
แล้วก็ด้วยบรรยากาศแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับสุดยอดครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศต่อจากนี้นะครับผมไปกัน พี่วัดพาเที่ยวหน่อยไหมล่ะ
<laughs> ไปเลยเดินเลยเป็นเจ้าของสวนมาบ่อยละ
มามามาเร็วเดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนไหนกันดี ส่วนร้านอาหารไหมเดี๋ยวเราเดินอ้อมจากตรงนี้
เออเดินอ้อมด้านหลัง
อ่ะ เดี๋ยวพี่วัดจะนำพาเราไปเที่ยวนะครับผม
เลยครับมาตาม อันนี้ก็กำลังที่วัดกำลัง
บรรยากาศ
เพาะต้นกล้าของทานตะวันนะครับเพื่อเตรียมปลูกไว้ช่วงเดือน
อืม
เอ่อเมษาคือช่วงสงกรานต์นะครับ
อ๋อดอกทานตะวันนะครับ
นะครับแล้วก็จะมีจุดเช็คอินให้นะครับแล้วถ่ายถ่ายป่ลูกแล้วก็วาง
ที่ นี ที่เราเห็นกันบ่อยๆที่ที่อะไรนะที่ลงสีใช่ไหมที่ตรงนู้นที่ที่แม่ใจ่อ่ะ
ใช่ เอ อ ที่แม่ใจใช่ใช่ของของเฮียโหน่งครับ
ใช่ อีกหน่อยนี่จะมีอย่างนี้นะครับผม
ใช่อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ไปครับ นี
ของที่ทำการร้านนะครับ
่
ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนโซนนี้ก็เป็นโซน entertain นะครับ
อ๋อ
เออตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะตรงนี้
นะครับถือได้ถือคุยได้
ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรด้าน entertain ตอนเย็นเพราะว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตกด้านโน้นใช่ไหมตรงนี้ก็จะร่มๆบรรยากาศมันจะดีมันจะเป็นคล้ายๆสารลมจอย
อืม
นะตอนเช้าๆก็จิบกาแฟดูพระอาทิตย์ขึ้นบนบนภูเขานะครับ
นี่พระอาทิตย์ขึ้นบนภูเขาตอนนี้ขึ้นไปถึงนู้นแล้วนะครับนี่
อ่าขึ้นมาปุ๊บ อ่า ตอนนี้ก็เอาเอาน้ำเข้าสนามแอนฟิลด์ครับช่วงนี้ลื่นบ่อย
นี่ครับที่เขาเรียกว่าสวรรค์ทีมเยือนครับโอ้โหตรงนี้นี่เองนะครับผมแอนฟิล
มันตรงนี้ถ้าเกิด เอาน้ำน้ำแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นเขียวแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้ามันเป็นลานกิจกรรมของครอบครัวก็เด็กๆมาก็จะวิ่งเล่นกันทำไก่อบฟางกันอะไรเงี้ย
เอ่อ อืม
มีกองฟางมีอะไรนั่งนะครับ
ตรงนี้นะครับ
เนี่ยครับอ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างไอ้ตรงนี้กำลังทำครับกำลังทำจุดเช็คอินใหม่
ใช่ใช่ไปนั่งไปนั่ง ไปการ
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ ที่ที่ถ่ายรูปกำลังวางวางแผนอยู่ขอเวลาสักอาทิตย์นึงก็จะเสร็จแล้วครับอ่าตัดไม้ไผ่มาแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่วัดทำไว้นี่
อ่าตรงนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพหรือใครมาหาผมอยากจะดูว่าจากผมไปเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเอ่อได้บ้างทางภาคเหนือก็มีจังหวัดพะเยา มีจังหวัดเชียงรายนะครับก็ภูชีฟ้า จากนี้ไปกี่กิโลแม่สายจากบ้านผมบ้านไร่อิงตะวันเนี่ยเนี่ยจุดตรงเนี้ย ไปแม่สายเนี่ยกี่กิโลก็เนี่ยตามเส้นทางที่บอกเลยครับอืมแล้วก็วัดร่องขุ่นเนี่ยไปแค่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้ากิโลเอง จากบ้านผมไปนะ นะครับสิงห์ปาร์คก็ ก็อีกหกกิโลจากวัดร่องขุ่นไปนะครับก็ตีละห้าสิบห้ากิโล
ก็เป็นจุดท่องเที่ยวหมดเลยนะเนี่ย
ใช่แหล่งท่องเที่ยว
เชียงรายพะเยา
เชียงรายพะเยาครับ
ใช่
กวานพะเยาจากบ้านผมไปกวานพะเยาก็ประมาณสี่สิบเอ็ดกิโล นะทำไว้เป็น guideline ไว้
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะครับ ก็มีห้องอาบน้ำ outdoor shower
อ๋อนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฝักบัวนะครับฝักบัวเออ ไปดูเยี่ยมชมกันนะครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็นบ่อตกปลา บ่อน้ำเลี้ยงปลาทุกประเภทตอนนี้ก็ได้กลางปีเขาเรียกอะไรกลางปี กลางปีเนี้ย จะเปิดบ่อตกปลานะครับตอนนี้ก็ใส่ปลาสวงสวายปลาดุกปลาบึกปลานิลปลาทับทิมไปเยอะมาก นะครับ
เป็นอะไรพี่วัดฟิชชิ่ง
อาอาจจะเป็นน้ำหินร่วมธุรกิจด้วยเงินลงทุนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮียนำ
ผมผมขอขาย
เลิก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 ขายเลิกขายก๋วยเตี๋ยว
ผมขอขายก๋วยเตี๋ยวให้ผมอยู่เฉยๆครับ
เลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมาอยากทำงี้ก็มาทางด้านนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านโซนผักแหละครับด้านหลัง
มีมี โซนผัก
โซนผักอันนี้ก็ยัง ขาดเรื่องของเวลา แล้วก็เงินนะครับวัตถุดิบลูกผัก ใครอยากเป็นสปอนเซอร์เชิญนะครับหน่วยงานรัฐ <laughs> รับได้หมดช่วงนี้ขาดแคลน
นี่ครับ
ตรงนี้ ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนู้น
โอ้
อ่าโอเคไปดูอัมพวากัน
นี่อัมพวาโซนนี้เป็นโซนอัมพวาที่คุยกัน
อืมใช่นะตรงนู้นก็จะเป็นเรือนะแล้วก็เป็นร่องสวนอ่าเดินดูนะครับ
อ่าพี่วัดเดินไปก่อนเลย
อ่าเดินมามาดูร่องสวนไอ้ตรงนี้ก็เป็นนั่งชิวๆได้นะแต่ร่มมาจะมากลาง
นั่งชิลได้
อ่า
มีสะพานด้วยนะ
ถ้าเมาเราห้ามห้ามเดินนะครับเดี๋ยวล่วงไปในร่องสวน
ผมอยากเห็นพี่ล่วงมากเลยตัดขาตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยว โอ้ยมันโหดมากไอ้ตัวนี้
เอ้ยเรือมันมันวิ่งเองไม่ได้ผูกไว้เหรอเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไง
เออไม่ได้ผูกครับอันนี้ก็ไปร่องสวนเนาะนี่เรือ
อ๋อนี่
ไปดูเรือหน่อยไหมเดินใกล้อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์น้ำวิ่งออกนั่งได้เลยเบียร์สองกระป๋องรอบสวน
เฮ้ยอย่าไปพูด
โอ้ไม่ได้น้ำน้ำเก๊กฮวยเนาะ
น้ำบ๊วยน้ำชาก็ว่ากัน
เออน้ำน้ำชา อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินตรงนี้จะได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจที่เราต้องทำต่อ
นี่ครับ
นะครับในนี้ก็จะมีปลา มีหอยมีกุ้งเนี่ย ไปดูห้องครัวเลอะๆหน่อยไปเออลืมลืมพาดูห้องครัวเลอะๆ
หาได้ไป ห้องครัว ครัวทำอาหาร <laughs> กินคาแสบตูดแน่คุณมะเหมียวบอก น้องเหมียวบอกว่า
เออ
แสบตูนะกะเพราซาดิสพี่วันเนี่ย
มันต้องเตือนหน่อยค้างหายไปนานนะ
เดี๋ยวดูนี่มีเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มบริการ
เอออย่าไปโชว์เยอะไม่ดี
ไม่มีมีแค่นี้มีมีแค่ชั้นบนนี่ไง
เออ เอออ่ะ
สิงห์นะครับน้ำดื่มโซดาสิงห์นะครับ
อ่ะ <laughs> โซดาสิง
ก็อยากเป็นสปอนเซอร์ที่นี่เชิญได้นะครับผมไอ้ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนเห็นนะครับผม
ตอนนี้ขาดแคลนอยู่นะครับ
ที่นี่ที่นี่ใช้น้ำดื่มสิงห์นะครับน้ำดื่มสิงห์โซดาสิงห์นะครับผมอย่างอื่นสิงห์ผมก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ
เมนูเหรอ
เมนูครับเมนูแนะนำครับส้มตำคะน้าหมูกรอบปีกไก่ทอดผัดฉ่าปลาบึกอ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 ึก
อ่ะโซนครัว
นี่ครัวสันลมจอย ไป
ครัวก็จะเป็นประประมาณนี้ครับ
ครัวบ้านๆนะครับผมนี่
อืมบ้าน
สวยครับ นี่ครับ ครัวที่นี่สะอาดนะครับผม มีอาหารบริการอาหารที่ ที่แบบ signature ที่นี่อะไรพี่
แล้วแต่กลุ่มลูกค้าถ้าเด็กนี่ก็คือต้องไข่กรอบไร้วิญญาณ
โอ้โหไข่กรอบไร้วิญญาณจะแค่
<laughs> เอ้า
ไข่กรอบไร้วิญญาณเป็นยังไงครับรสชาติ
ก็ พอกินได้นะต้องถามเฮียเม้งอ่ะเฮียเม้งนี่
อ๋อ
<laughs> ทานบ่อย <laughs> ตอนนั้นเฮียขึ้นมาเที่ยว
นี่ชอบนะครับไม่ชอบนี่ครับวัตถุดิบที่นี่นะครับผมนี่ครับ
ประมาณ
ใช้แต่ของดีนะผมนี่นี่ดู น้ำปลานี่เมกาเชฟนะครับ
อืม
ผมบอกเลยน้ำปลายี่ห้อนี้โคตรพ่อโคตรแม่แพงครับผม
อืม
ถือว่าดีนะผม นี่ทิพรสนะนี่ที่นี่ใช้ทิพรสนะนี่น้ำปลาแท้
อืมอ่า อันนี้น้ำปลาระยองนะครับ
นี่เป็นน้ำปลาระยอง
เดี๋ยวให้ลองเหยาะใส่ข้าวจะอร่อยมาก
หอยเป๋าฮื้อนะครับเหยาะใส่ข้าวอร่อย
ใช่ หอม
ไม่ต้องกินกลับเลย
เดี๋ยวทำให้น้ำหินกินวันเนี้ย
โอ้ผมซื้อขวดหนึ่งมาให้เมียได้ไหม
โอเค
วันนี้เราก็ หอมปากหอมคอนะครับรู้จักบ้านไร่อิงตะวัน พอสมควรค่อนข้างละเอียด ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วัดนะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปก่อน
บ๊ายบาย อืม
แล้วพี่วัดก็จะไปทำ เมนูอะไรนะวันนี้
กะเพราเอ่อกะเพราอ่าใบยี่หร่าผัดผัดใบยี่หร่าอืมหมูสับผัดใบยี่หร่า ความเผ็ดอันไหนมีประถมมีอนุบาล เออมีนี่ก่อนนอร์เซอรี่อนุบาล ประถมมัธยมปวช
โอ้โห
ปวสมหาลัย
จริงๆผมชอบระดับแบบมหาลัยมันมันก็ใหญ่พร้อมกินแล้วเนาะ
แบบไหน เออ
ไม่ใช่มั้ง
<laughs> อ๋อเช็คอ๋อเช็ค
เอาเอาแค่อนุบาลก่อนแล้วนะผมผมวันนี้ผมจะกินความเผ็ดระดับอนุบาลนะเดี๋ยวเราจะให้พี่วัดไปทำกับข้าวกันนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนครับ